สวัสดีค่ะ วันนี้ มาทำอาหารนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อืม นี่นะคะ อืม นี่นะคะ เอาใส่มีมีมีหมู มี ทุอ่าทุอ่ามะเขือเทศอ่ะ แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ พอใส่เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาค่ะ แต่ใส่เพิ่มอีกหน่อยนะคะ อืม แล้วก็ ปิดฝานะคะอ่ะ และแบบนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีหมูมีข้าวนะคะ เห็นไหมคะ นี่เสร็จ อันนี้ก็เป็นแตงแบบนี้ เจาะรูมันนะคะเนี่ย แล้วก็ใส่ไปแบบนี้ เห็นไหมคะเนี่ย เป็นแบบนี้ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ อืม รอแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ หาฝามาปิดนะคะ มีหมู มี อ่า หัวหอมใหญ่ แล้วก็ กระเทียมนะคะ กระเทียมนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ ใส่ลงไป อืม แล้วก็เห็นไหมคะ เจาะรูมันนะคะ อืม อืม นี่ค่ะ เห็นไหมนะคะ อืม มีข้าว มีหอมใหญ่ มี มีหมู มีเนื้อก็ได้นะคะ แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไป เดี๋ยวใส่เกลือหน่อยหนึ่ง นะคะ แล้วก็ แต่เนี้ย ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวจะไปเอาไปนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงแล้วก็ ก็จะ เอาให้ดูอีกทีนึงนะคะ อืม ดูก่อนนะคะนี่ค่ะ มันเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเปิดออกมาก็เป็นแบบนี้นะคะ ข้างล่างจะเป็นไก่นะคะ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เห็นไหมมีไก่อยู่ข้างล่างด้วยนะคะ มีไก่ด้วยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย เดี๋ยวถ้าไงอบเสร็จแล้วก็ จะให้ดูอีกทีนะคะ
Dörren.